สูตรนี้ไม่แช่ตู้เย็นนะครับ หมัก 8 ชั่วโมงก็ได้ 9 ชั่วโมงก็ได้นะครับ ไม่ต้องเข้าตู้เย็นนะครับ สูตรนี้ นวดประมาณ 1 ทุ่มหรือ 2 ทุ่มนะครับ ทอดประมาณตี 4 ตี 5 ก็ได้นะครับ มาดูนะครับวิธีนวดแป้งปาท่องโก๋นะครับ สูตรนี้จะไม่เข้าตู้เย็นนะครับ จะหมักประมาณ 8 ชั่วโมง 9 ชั่วโมงก็ได้นะครับ นี่นะครับ จะหมักประมาณ 1 ทุ่ม 2 ทุ่มนะครับ ไปทอดตี 4 ตี 5 ก็ได้นะครับ แป้งครึ่งกิโลนะครับ ผงฟูก็ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เบกกิ้งโซดานะครับ 1/4 นะครับ ช้อนชานะครับ เราจะร่อนรวมกันนะครับ แบบไม่เข้าตู้เย็นนะครับ แบบนี้นะครับ ร่อนแป้งก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะมา เตรียมเครื่องนะครับ แบบนี้นะครับ มาดูวิธีเตรียมนะครับ เครื่องปรุงนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ เกลือนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แอมโมเนียนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำมันพืชนะครับ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ไข่ขาวนะครับ จะใส่ใบเดียวก็ได้นะ จะใส่2ใบก็ได้นะครับ วันนี้จะใส่2ใบนะครับ ถ้าเกิดใส่ใบเดียวนะครับ เราก็จะเพิ่มน้ำนะครับ ไข่2ใบนะครับ น้ำก็จะประมาณ300 305นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไข่ใบเดียวนะครับ ก็น้ำก็จะเพิ่มเข้าไปอีก30กรัมนะครับ นี่นะครับ น้ำให้เป็นน้ำอุ่นนะครับ จะนวดง่ายเข้ากันเร็วนะครับ เราจะไม่ใส่ยีสต์นะครับ ถ้าเราหมักแป้งนานนะครับ เราจะไม่ใส่ยีสต์นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่แป้งที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ จะคนแบบนี้นะครับก่อนนะครับ ง่ายนะครับไม่ยากนะครับขอให้เราสังเกตเอานะครับ ว่าแป้งของเรานะครับ เมื่อถึงเวลาทอดนะครับ เมื่อถึงเวลาทอดนะครับ แป้งจะต้องอ่อนนุ่มนวลเนียนนะครับ แป้งจะไม่เละนะครับ แป้งจะไม่แข็งนะครับ ให้เราสังเกตเอานะครับ ถ้าเกิดว่าเมื่อถึงเวลาทอดแล้วแป้งเราแข็งนะครับ ให้เรา พักแป้งในถาดต่อนะครับ แล้วครั้งต่อไปนะครับ ให้เราเพิ่มน้ำนะครับ แต่ถ้าเมื่อถึงเวลาทอดแล้ว แป้งเรา อ่อนหรือเหลวเกินไปนะครับ เราก็จะต้อง ครั้งต่อไปนะครับ เราจะต้องลดน้ำลงนะครับ แบบนี้นะครับ ให้เราสังเกตเอานะครับ น้ำไม่มีตายตัวนะครับ เพิ่มได้ลดได้นะครับ น้ำนะครับเป็นน้ำอุ่นจะนวดง่ายนะครับ จะเข้ากันเร็วนะครับ นวดง่ายนะครับ น้ำอุ่นนะครับ ถ้าน้ำเย็นก็ได้นะครับ แต่จะนวดยากกว่านะครับ น้ำอุ่นก็จะประมาณ30องศานะครับ น้ำก็จะประมาณนั้นนะครับ 30-35 องศานะครับ มือจุ่มน้ำนะครับ แบบนี้นะครับ ให้นวดแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ สะบัดแบบนี้นะครับ นะครับ
พ่อ
จ้า
ทำอะไรอ่ะ
นวดแป้งอยู่ ก็จะประมาณนี้นะครับ เราจะหมักแป้งไว้ก็ น่าจะประมาณ 7-8-9 ชั่วโมงนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะ หมักแป้งประมาณ 9 ชั่วโมงนะครับ ถ้าหมักไปถึงประมาณสัก 8 ชั่วโมงแล้วเรากลับแป้งนะครับ พอเรากลับแป้งเสร็จนะครับ เราก็ปูใส่ถาดเลยนะครับ แล้วก็พักในถาดอีกนะครับ ประมาณสัก 1 ชั่วโมงนะครับ หรือ 40 นาทีนะครับ หรือ 30 นาทีก็แล้วแต่อากาศนะครับ เราจะต้องสังเกตแป้งของเรานะครับ เมื่อถึงขั้นตอนทอดเราต้องสังเกตอีกนะครับ ว่าแป้งพร้อมที่จะทอดหรือยังนะครับ ถ้าแป้งพร้อมที่จะทอดนะครับ ลักษณะของแป้งจะต้องอ่อนนุ่มนวลเนียนนะครับ นี่นะครับ เราจะหมักไว้นู่นนะครับ พรุ่งนี้ถึงจะทอดนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ถึงจะกลับแป้งนะครับ นะครับ เราก็จะใส่ถุงเป็นแบบนี้นะครับ หนึ่งนะครับ ตื่นขึ้นมานะครับ เราก็จะ มากลับแป้งนะครับ จำเป็นนะครับกลับแป้งนะครับ การกลับแป้งนะครับกลับเพื่อที่จะให้แป้งของเรานี่ มีความอ่อนนุ่มนวลเนียนนะครับ แล้วเราก็จะได้รู้อีกว่าแป้งของเรานี่มีความอ่อนขนาดไหนแข็งขนาดไหนนะครับ โอเคนะครับ
มาเอามะม่วงกวน
เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับ มาดูวิธีกลับแป้งนะครับ ปาท่องโก๋นะครับ สูตรนี้ไม่ได้เข้าตู้เย็นนะครับ ก่อนที่เราจะทอดนะครับ ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ เราก็จะต้องกลับแป้งก่อนนะครับ นะครับ วิธีกลับแป้งนะครับ ก็จะหมัก ต่ออีกนะครับ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วค่อยปูใส่ถาดนะครับ มาดูวิธีปูนะครับ เราจะพักในถาดก่อนนะครับ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ค่อยทอดนะครับ นี่นะครับ
ไวเกินไปที่จะมาพูดแล้วป้าพูดไปก็เดี๋ยว
ดูนะครับกำลังขึ้นรูปนะครับ อันนี้สูตรหมัก 9 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง 9 ชั่วโมง 7 ชั่วโมงนะครับ
ท่านเด็กคนก็มีไอ้นกเอามาให้
ไปแล้วเหรอ มันเย็นนะทำไมแม่รถตูดรถมานี่ล่ะ
โอ้ย
รถไปเจ็ด
น้ำมูกหน่อยๆนี่ก็ไหลติ๊ดๆๆอยู่นี่ ไปแล้วจริงๆอ่ะเหรอน่ะ
สูตรเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้
อันก็ปวดแบบว่าเรียนต้องขับเพื่อนเพื่อนมันด่า
ด่าฝรั่งไม่ด่าเลยมันก็น่าเป็นครึ่งปีไงขึ้นไปขึ้นไปเถอะแล้วไม่ว่า
ตรงเรียนมันคง